สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม
ผ่านมากอะ ยังกันมาเพราะว่า
เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
แม่บัวมีความฝัน
มื้อนี้มาอยู่กันที่ศาลตายายของน้าแดงนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ต้องโตอีกครับผมเพราะว่า
เพราะว่า
วันที่สองหวยออก
งวดที่แล้วนี้แม่บัวได้บอกน้ำตาน้ำยายไว้นะคะว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดขันหมากเป็น
ขึ้นวันที่สองแม่บัวเพิ่นฝันว่าปูไปหาเงินว่า
มาให้
ตัวหลายกูบอกสามตัวก็บอก
นะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางบ้านนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็มีเอฟซีท่านหนึ่งเพิ่นเดินทางเพิ่นมาเป็นเดินทางให้เพิ่นอยู่
คุณแม่เพิ่นมีโชคมีลาภ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเพิ่นได้เบิ่งคลิปพอเที่ยงกับ
นำ ตัวเลขของน้าแดงตัวเลขศาลตายายหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ไอ้แดงกำลังสัมภาษณ์กันอยู่เนาะ
นะคะ
ปรากฏว่าหน้าจอโทรศัพท์เพิ่นดับปึ๊บเลยแต่ว่าเสียงยังดังคือเก่าได้ยินทุกถ้อยคำ
หลายคนอาจจะว่าเอ๊ะ อยู่ไสหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคือบ่เห็นเลยในเลขธูปนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่เห็นรูปภาพแต่ว่าเห็นตัวเลขเขามาแทนครับผม
คุณแม่นี่บอกว่า หน้าจอดับลงนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นตัวเลขหนึ่งเก้าเพิ่นก็เลยว่าแท่งตัวนี้ละเพิ่นว่า
แต่ว่าได้ยินแต่เสียง
ซื้อแต่บนเพิ่นว่า
แล้วก็เห็นตัวเลขขึ้นกลางหน้าจอเลย
เอาแต่บนเลยว่าซั่น ออกหนึ่งเก้าอีหลีเพิ่นก็เลยว่าได้บอกไปแล้วว่า
หนึ่งเก้า คุณแม่ก็เลย
ถ้าถือสิส่งให้มาให้แดงได้
อ่ารวมค่าผลไม้นะคะมาไหว้ปู่ย่าตายาย
ซื้อขนมขนมเนาะถึงจะบ่หลายกะเป็นปัจจุปัจจัยที่
เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดนะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของ
เพิ่นได้ร่วม มาแล้วก็อีกอย่างก็มาซื้อผลไม้นำ
งวดนี้ สิเป็นตัวใดแอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
มาไหว้ ศาลตายายพระเจ้าก็เลยเดินทางมาอีก
ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
มื้อนี้ครั้งหนึ่งวัดประทาออกแล้วเพิ่นจะว่า
ว่าท่านเอามาพูด
พากันซัวหลายว่าซั่น
เออ
กูบอกมึงสามตัวก็บ่เอาว่าซั่นโอ้ยเนาะ
ว่า เป็นเวลาเนาะ
ลูกหลานก็บ่แม่นหูแก้วตาทิพย์นี่ล่ะเนาะแปลบ่เป็นคันบอกสามตัวตรงๆ
คือสิหายเวลาซะ อืม
ก็ยังสิได้อยู่เนาะ
บอกมันตัวมันตัวยังใครเนาะ มันสิเห็นจักแน่
แม่น
บอกซื่อๆมัน
อันนี้เอาปลาไปล่อไว้อยู่บนมือสี่เพราะว่ามึงบ่เบิ่งมือกูว่าว่า สิได้เบิ่งแล้วเนาะ เนี่ยเขาก็บ่ได้ใส่แต่ปลาตัวแล้วมันตัวใหญ่
ป้าป้ากับแปดทันตัวป้ามันจะไม่เก่ามาใช่
เออปลาสามตัวมันตายกับศูนย์แปดสามตัวเพิ่นว่ามึงสิไปเอาหยังปลามึงบ่เบิ่งมือมือกูว่าเพิ่นว่า
เอาผู้เฒ่าว่าบ่าบอกผู้เฒ่านี่
เออผู้เฒ่า
น่ะเฒ่ากับเก่า
ผู้เฒ่าก็เก้ามือนิ้วหนึ่งกับสี่หนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่งเก้า
มือนี้หนึ่ง นะเพิ่นก็บอกอยู่
มันมา ตายนั่นก็คือศูนย์
อะไรรู้ดิ เด็กสี่เด็กหา เสียเอาหามาเอาหาหกมาเว้ยหกเด็กกระใจครับ
ก็เรื่องเด่นเจ้าของอะไรเงี้ย
ไอ้แดงพอได้ฝันครับผมท่านผู้ชมเมืองมันจุดธูปเสียงไทายขอน้ำปูญาได้สี่หาเก้าเนาะครับผมเนาะถ้าท่านใดว่าเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันหันหัวขึ้นหันหัวลงพอเที่ยงก็คิดว่าน่าจะถูกอยู่ในทาตัดเนาะครับผมเนาะตัดแล้วก็หันหัวขึ้นหัวลง แต่ว่าท่านใดว่าบ่ถือก็คือบ่ถือแล้วครับผมบ่เป็นอย่างเนาะแต่ว่าการสิเลขเขาก็ต้องมีพลิกแพงในจักหน่อยครับผมท่านผู้ชมเจ้าตรงๆรอดเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกะบางครั้งเพิ่นก็บอกว่าได้นี่สินะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็บอกเป็นปริศนาบ้างบอกใกล้ๆเคียงๆอย่างสินะครับผมเฮาก็ต้อง เฮ็ดไปตามที่เพิ่น ซอใจตนาลบมาหาเฮาเนาะครับผมเนาะก็คือ
โอ้ยห่อนเว้ย
เพิ่นอาจจะ ให้แล้วก็เฮาก็กลับหัวเอาจังซี่เพราะเลขมันไม่แค่มีแค่สามตัวตัดเลนก็สี่ห้าห้าสี่ แล้วก็
ต้องมีทักษะในการซื้อเลขบ่
สี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้าขนาดหัวเลขเก้าเป็นเลขหกก็เป็นห้าหกหกห้า นี่มันก็ถือเนาะเป็นใบไม่ได้เนาะ
แม่นนะคะท่านผู้ชม
เอาวันนี้พระเที่ยงก็จะมอบเงินที่ เดี๋ยวบอกกันนะป้ายังเนาะ ครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงก็จะนำเงินที่คุณแม่ คุณป้าหนูปีบุรพาเนาะครับผมบนมอบมาให้พอเที่ยงแล้วก็เอานำมาซื้อผลไม้มาไหว้ปู่ย่าตายายนำเนาะถึงว่าจะบ่หลายก็เป็นเงิน ที่ว่าคุณป้าเพิ่นได้บอกไว้ว่าสิถ้าถือเลขกับไอ้แดงเราจะเอาเงินมาซอย ให้เป็นซื้อกับข้าวกับน้ำจังซี่เนาะครับผมเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะเอางวดนี้ได้ซ้ำนี่ก่อนงวดหน้าจะเอาใหม่เนาะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณป้าหนูปี
ขอบคุณคุณ
คุณป้าหนูปี
ขอบคุณ ป้าหนูปีครับ
บุรพานามสกุลเพิ่นงวดหน้าเพิ่นได้สามตัวเนาะงวดหน้าเนาะจังสิได้หลายเนาะ
ครับ แม่นแม่น
งวดนี้แหละ
เออเอางวดนี้แหมงวดนี้ได้สามตัว
<laughs> งวดนี้งวดนี้
นี่แดงก็เป็น
งวดที่มานี่ละ
แม่นเพราะไอ้แดงมันก็จุดธูปเสียงไทายแหละครับผมนี่กำลังสิออกมาแล้วนี่เดี๋ยวมาเบิ่งธูปเสียงไทายนำกันครับผม งวดนี้ก็ขอให้คุณป้าหนูปี นามสกุลเพิ่นบุรพาให้ถือสามตัวตรงๆเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นแค่บอกไว้
กับ
ข่อยมันก็สี่แปด
ซื่อๆนะเอ็มไอ
อืม
สามเลย
แต่ความเป็นจริงเพิ่นได้อยู่หน้าจอโทรศัพท์เพิ่นเองเพราะมันมืดตึ๊บ
สี่แปดสาม
ค่ะ
โอ้ยออกหา
ไปเลย
ค่ะ
หก
มีแต่เสียงพอเที่ยงกับไอ้แดงคุยกันจังซี่นี่แต่ว่าตัวเลขมันขึ้นหน้าจอโทรศัพท์เพิ่น
หนึ่งก็มาโอ้ย นี้
ค่ะ
ปัดนี้เลย
หนึ่งเก้า
ค่ะ
เพิ่นก็ยังมีน้ำใจที่จะส่งมาให้ซื้อผลไม้แน่ซื้อเอาเงินมาให้ไอ้แดงแน่เพื่อมาไหว้ปู่ย่าตายาย
ค่ะ ศูนย์เนาะค่ะ ก็บ่ว่าจะเป็นโตคุณแม่หนูปิงหรือว่า
เอฟ ซีทุกท่าน
ไผที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็จะมีเรื่องเล่าของแม่บัวนำได้คืนวันที่สองนั่นตื่นขึ้นมาเป็นวันที่สามนั่น
เป็น เป็นศูนย์หรืออิหยังเนาะ
ศูนย์ศูนย์หยังเนาะ
แม่นเพิ่นไป
เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมเนาะศูนย์สามห้านะคะ ออกมาแล้ว สามตัวแอดมินทายเบิ่งเทื่อเดียวเลยนะคะเลขสามตัวเพราะว่ามื้อนี้นะคะเราจะมีสัมภาษณ์จาก
บ่ล่ะ เห็นเลย ศูนย์บ่
แม่บัวนำ
ศูนย์สามห้า
เพิ่นบอกว่าตายายนี่ไปหาในความฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไปแม่ไปแม่
ส่วนความฝันของน้าแดงนะคะท่านผู้ชม ยังบ่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเราก็เลยมาติดตามเลขธูปให้
อ้าวของไทยมาหาเพิ่นตอนนั้นยังเกี่ยวฟันเกี่ยวกับเพิ่น
กันเบิงซะก่อนนะคะ ศูนย์สามห้า
ไปไปไป
ลองพิจารณากันเบิงนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวเราไป มึงเอาเรื่องบางไปเห็นเรียกไหนสาม
บ่ยายฝันบ่เพิ่น
ก็ศูนย์สามห้า
ยายฝันบ่
ศูนย์สามหาเมื่อกี้นี่เด้
มันฝันเลย
บ่ได้ฝันถ้าบ่ฝันข่อยก็จำมาได้ดอก เมื่อคืนว่าเตะด่าข่อย
ลืม
บ่
พ่อบอกแจกคือว่าย่ายก็ถือสิบบาทย่าย
สงสงสงสัยสิไปหยอกข่อยล่ะ
ไม่ใช่ถือเลขถือเลขบอกว่า
ไผ
เจ้า
บ่นาเอาไปถือเนี่ย
เนี่ยแจกคือว่า
เอ้ามันมาสิมี
ถือแต่ยายดิ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นตัวเลขของน้าแดงนะคะ หรือว่าตัวเลขที่น้าแดงจุดธูป
ไปที่สองสามหมาเออฝัน
ขอน้ำศาลตายายประจำงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกหก
ที่จะสามสองหา
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็ถืออยู่ได้ดิ
ได้ศูนย์สามห้า แอมมี่กับตันหายนำนะคะ ศูนย์สามสาม ศูนย์สามห้าห้า สาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณากันดูมักกะจัดขัดกะบ่ว่ากันแอมมินติดตามให้ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมเนาะ มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเอง ค่ะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็มีของดีมาฝากนะคะ สีผึ้งน้องช้างพระศิวลีแกะสลัก ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีของดีไว้ติดโตติดบ้านติดเฮือน เอินเงินเอินทองเข้ากระเป๋า เดี๋ยวแอดมินจะพาไปฟังรายละเอียดประกอบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กราบนมัสการครับปู่วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปู่ยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญเออว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกดาดโยมไปล่องใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมพุ่มก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้เงียวดำเสียมาเห็ด
ครับ
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา